สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
แม่
แล้ว
ไปจับปลาขอนนากับบ่ล่างเนาะ
เออ
กันแดดอย่างดีเลยว่าหนาเป็นเสือ
<laughs>
โอ้ย อิหยังอ่ะ
ล้มเหยียบพระจันทร์
พูดเป็น
ว้าย
เนี่ยพูดเป็นไหม
ฉันเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไม
คุ้มฉันเลยอ่ะ
<laughs> โอ๊ย อุ้ยแรงอ่ะ อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษที่ ขวางทาง ไปยุ่งวุ่นวายกับเขา
เอาไป
เก็บแล้วไปล่นนี่
ไปจะดีเลยปะ
เขาไปล่น
แล้วข่อยได้ตามหาอยู่ของผู้ใส่
เอา
เอาเหมือนแล้ว ไม่ได้เรียกว่าบนหาบ่
นิสัยอ่ะ ไอ้คอยอู้ สมพอแล้วไอ้คอย
เป็นแม่งยังไง ที่นี่มึงไง ขี่ไปบ่าตัวหลอกไปบางคนขี่กัน
ไปตัวนะไอ้ผู้เสียกันเฮ้ยผู้หญิงเหรือกระเทยมันนะก็เลยตัวมันนะผู้หญิงผู้หญิงกระเทยผมว่าเป็นเบอร์ดอกกูขี้เดียนมันมาหักแล้ว
แล้วปนันก็แล่นปิด
แลน แลนเร็วเร็วเลย
ปิดเดียว
สีผู้ชายเนาะเขาแท่งกันจะว่าไปดึงออกสิ
เอ้ย
ตั้งใจจะไปดึงออกเลย
เต
มันอยู่ไสบ้านอยู่ไสเพิ่นว่า
เออ
พากูไปแน่เพิ่นนั่นเด้ผมมา
เต
งานนี่สายตาสันตัวกู
ถ้าปนันก็เสีย
จีเขาไว้ข้างในเลยฮะจีเขาไว้ข้างในได้ยิน
เอาข่อยปิดที่สามมันบ่ใส่เสีย
โอ้ยกองการเป็นระเบียบดีจ้ะ
โอ้จะไม่เห็นแล้ว
แล้วไปจะเปิดในเรื่อง
ก็เดี๋ยว
ยิ่งใหญ่
ว่าสิมาถามเจ้าเนี่ยเรื่องลงปากเห็น
เมืองไกลเออ
ข่อยก็เบิ่งว่าสันที่แรกมาเอ๋เราคือหมานแต่ว่ามือเราแม่นปะคักเลยหัวปลาจะได้มาเหลื่อมแท้ว่าสันอันปกติปลาขอนต้องมีสีต้นตีหัวมัน
มันกับมีได้กูล่างออก
ข่อยเบิ่งถ่ายคลิปมันนั่นแหละว่าแม่งเว้ย
<laughs> ปาดปากกีฬามัน
แม่เพิ่น
นี่หนีออกจากอีสามเนี่ยแปะเฮา
ยังก่อนนะตอนนี้ครับผมอยู่ตลาดยังก่อนนะเพิ่นมายังกับตลาดยังวะ
เอา มันสิย่างอ้อมเฮ็ดหยังวะจ้อเออ
นี่ไอ้ไม่ยนนข่อยตัวเราไปบอก
ปิดจังซี่ให้ซุมื้อก็ดีเด้
แต่ว่าหัน
มันแน่บ่เห็นเด้
ก็แลนไปบ่
มันเหลี่ยมตาคันแม่นนั่นอยู่นำกันกับอันเส้นเต้นนั่นก็แฮ่งเหลี่ยมตาคักไฟจะว่าจักดวง
แล้วเดี๋ยวสิบอกสิปิดให้
เออเก็บไว้อัน
ข่อยมีหน้าที่เดียว
<coughs>
ยกร่างขนของมาไว้ให้เขาจัดของให้
เออกูให้หน้าที่มึงอีกกูให้อีก20 บาท
มันอยู่บนต้นเขาจะหาเงิน
โอ้ย
หาเหรียญนะ
ได้ 20 บาท
<laughs>
เอาเรา
เอาขึ้นไปทางพุ่นรถอยู่ทางพี่
หาเหรียญแล้วเนาะ
เอาไปสันไปหาเหรียญไป
พระเอกเราทำงานออกมา ที่ทำการเรียน
หาเหรียญไปอมนะ
โอ้ย
ผมพยายามไอ้ข่อย
โทรหาแน่เด้อ
บ่บ่บ่ บ่คือฮอดบ่โทรหาดอก <laughs> อีเจ
แข่งกันจากนี้ใต้รถกูได้จะได้เหรียญไหม
เออ
ไอ้ข่อยใช้ตาไม่เห็นหงข่อยเห็นจังไหนน่ะ
เออเห็นอยู่หันละ
โอ้ยข่อยไปขึ้นบังไฟข่อยได้แล้ว100ย้ำๆไว้จะเงินผู้ใดเหียบุ
โอ้ยมันเอาไปเบิดแล้วนี่
เออโอ้ยมันกวดขยะเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
เออว่ะ
อืม
มันต้องเหลือ
ทำการหาเก็บขยะ โอ้ทำการหาเก็บเหรียญ
มันต้องเหลือสิ
เนี่ยต้องใส่ที่ใส่ที่ระบบ
ห้าเหรียญโปรยเพิ่นนั่นขอทางเด้
เขาถ่ายอยู่ฝั่งนี้
เจ้าอย่าไว้ถ้าอมบ่
ลมแล้วเขามักเหี่ยวมักเหี่ยวอย่างดี
โอ้ย
เปิดให้น้ำกิน
นี่กูเลยยาดมยามองยาอม
อย่าบอก
<laughs> ยาดมยาอมยาหมอง อี
ไอเองก็สู
เอาใส่กระตาหมัก
ว้าย บ่
ฮันช้ำมาละมาละมาละ
ใช่ ใช่
อ้าวโอ้
ได้แล้ว
<laughs> อมอม
ดีใจว่าสั่น
แทบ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 
ไอ้
ต้องมีเพื่อนต้องมีเพื่อน
เพื่อนมันอยู่ตรงไหนเรียกเพื่อนมา
เพื่อนโจมาไม่ตายนะ
กูตาย
มีเพื่อนอยู่ระวัง
อุ้ยน้ำมันนี่ไม่มีดอกมันต้องไปอยู่น้ำหนาไปที่โอ้ยรถเต็มอยู่ <laughs> เพราะว่าคนจกเขาจกออกจกออกจกเขา
พื้นที่จกนะเหมือนกันเนาะ
เออ
หนาวิธีนะพื้นที่จก
ตำรวจกำลังทำการประชุมแม่
อืม
น้ำดังมีคนดังงอนงอนจริง
ฮะ อู้
ของหลวง
นี่แม่นี่แม่ของหลวงฮะโอ้ยอีนี่ก็ของหลวงนะ
หนางอนเด้โอ้ด่างอนเด้ปวดขี่กับไปใช้บ่ได้ก็อันขี่ไว้เนาะเบิดคืนตำรวจ
โอ้ย ด่ากันเลยงอนบ่
ไอ้วีไอ้วี
นะ
นี่
แต่กูสิเล่นตั้งดีผมกู
เอาไปให้บักเงาะเนี่ยเอาไปให้บักเงาะ มันยืมแตะหวี
แต่มือยังสางหัวบ่ได้เอาหวีไปสางหัวมันจบเกมหมดละ
<laughs> บ่แต่มันก็มายืมหวีที่ข่อยเด้
ทีมงานปล่อยปลาครับพี่น้อง
เอาไอ้เห
ที่นั่นเลย
ฮะ
ลือไปอีกตัวหนึ่งอยู่ไอ้
ทีมงานปล่อยป่า
ฮะ
เหลือไปอีกตัวหนึ่งอยู่
เอาได้ยัง
โอ้ยตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นั่น
เอาปี
ตัวนั้นใต้แล้ว
ตัวไหน
ทั้งใต้ทั้งดำ
ชื่อว่าจังสัน
ตัวสุดท้ายแหละ
อ้าว
ยัง
ปลาตัวที่สามไหม
ปลาตัวที่สาม ก็บอกจับเนาะมันอยู่ทางฝ่าแม่ป่าแม่
ไปใส่มือนี่กระบาดมือนี่
นั่น บ่ลาไปงานหมดละ
บ่ไกลได้
มันอยู่ไกล50 โล
56 โล
เอาใกล้บ้านไหนบ่
มันเป็นอะไรวะเนี่ยน่ะมันเป็นอัน
มันบริษัทบ่
เป็นบริษัทอะไร
นี่หมองอยู่บ่ละเฮาบ่ได้
เอ้าเขาเปิดรีสอร์ทเปิดห้องแอร์ให้นอนเลย
บ่
เออเบียร์จองไว้แล้ว
ปาตัว ตี
เดี๋ยวมันจองไปส่วนตัวแล้ว
แอร์จังได๋โอ้อันห้องสี่เหลี่ยมมันน้อยๆนั่นติ <laughs> เสียไฟเฮา
อะไรมึงนอนพอดีไอ้ เออเอา
บ่เราได้แล้วว่าเราเป็นคนเก็บไว้สะสมอม
มันต้องมีมือ
มันต้องมีหมู่
มันในกระเป๋าจับได้แท้ได้ไอ้
เดี๋ยวมือสามารถแข่งกันหาแข่ง
โอ้ย ได้เบิ่งคลิปบอกเอกไปจับป่า
เออ
กับพ่อล่างแม่
อืม
แต่คือพักหนาไอ้คนแม่
อ้าวที่ว่าแต่จับปลายังมือน่ะเกี่ยวเข่าใบสามมันก็บ่ทันล่างอยู่
<laughs>
เพราะแต่กูลากออกไปเอาไปอย่างหนากูแสบประสันมันแดด
เอาเราใส่รองพื้นหลายเด้กับใส่กันแดดเด้
ได้เดินทางได้บัดเดินทาง
อืม
เนาะ ไปหากินข้าวกันล่ะ
เอารถจอดไปเลยพี่ แม่นบ่
ฮะ
ตาบ่ดี
เป็นหยังล่ะ
นั่นสายตาสั่นด้วยนั่น
นั่น
มีบ่มีบ่
ว่าแต่เขา
ไม่เห็นเอาสายตาสั่น
รถคอยออกมาท่านใด
พอไปทัวร์เรามาคนจีกันแล้วแหละ
โอ้ไปเลย
อยู่นี่แหม
แล่นก็บ่ชิดชีวิตข่อยสูน
อันเขานอนเขาล่มทูบผมมากับเพิ่งวับเพิ่งวับนะ
โอ้
เพิ่นมาขี่เพิ่นก็ไปเอิ้นข่อยเรารับตื่น ผมเพิ่งผมเดี๋ยวเขาแล่นมาสั่น
แล้ว
<laughs>
แล้วเราก็สีกันเนาะเขาก็ต้องแท่งกันแท่งกันก็ต้องมาซอยชีวิตก็ต้องมาดึงออกตัว
เอา
เห็
<laughs>
กูบ่ไปเบิ่งดอกกูขี้เดียจมันนะไอ้แหละอยู่ใส่อยู่ใส่มันนะ
นข่าว ยังก็เห็ นผ้าห่มเขาเพิ่ง
เออ
ว่ามันเขา
พัดลม
โอ้ยเขาแล้วแล้ว
บอยพัดลมมันเป่าผมมันเพิ่งวับเพิ่งวับเพิ่งวับ
มันยังนอนพันตัวข่อยก้อนหัวแล้วตัวเองอีกรอบนึง
มันอยู่ผู้เดียววะเนี่ย ไปเบิ่งแล้วเขาอยู่ผู้เดียวครับ
ว่าสองคนอยู่ครับพัดลม มันเป่ากันละ
เขาเห็นเจ้ายางไปที่หนังเขาก็เลย
เก็บไปนอนใช่นี่
ทุกคนบ่ทันได้เห็นคืนห้องได้อ้ายนอนนี่
อยู่วัดนะบ่
เอาพี่นอน
เอาเพิ่มอีก50 โลเพิ่มอีก50
อยู่วัดนะบ่
บาทแหม
บ่อยู่นอนอยู่วัดบ่
บ่นี่แหมอยู่ใกล้ๆนี่แหม
จะมานอนกับหลวงพ่อ
โอ้ย
รีสอร์ทวะ
ลูกพอ
แม่น
โอ้ยลงพอโอ้ยบอกคือจะของบอกจะของลงพอ
อยู่วัด บ่ขอไปนอนไกลๆได้เน้นอยู่หั่นทีนี้ไปนอนกับหลวงพ่อไหม
โอ้ โอ้
หลวงพ่อเปิดห้องให้นอน
ในซี่เรือบ่
พี่ซ้อเอาแล้ว
อุ้ย
โอ้ย ที่ทางรถบ่แม่นอันบ่เป็ดอันกินแล้วนอนในเมื่อคืน
เขาเหี่ยวเข้ามาเลย
แน่ไปหยังอ่ะ
มาแล้วมาแล่นใหม่กันสวดซัดสวดซัดจนฮอด
อ้ายคือบ่แล่นนำเขานะ
รถเจ้ายังหลังนอกรถขอทั้งในที่จะไปได้มุนอาญาเอาป่ะนี่
เจ้าไป
โมแมนมุล
เหี่ยวใส่บ่
นี่คือหรอ
หล่อลมมันแหละเหี่ยว
ติดลมไปหารถมาถึงเด้อเจ้า
รถมหาสารคามมาให้ไหน
โอ้ย
หาโหดด้วยนี่ ไปนอนไหนลูก
ไปไป
ฮะ
อันนี้คนกำลังมีกระแส
คนกำลังมีกระแส
เอ
อุ้มยิ้มข่าวกระแสไปอ่านกำลังมีกระแสปันปัน
จริงเหรอ
เขาอ่านมาเลย
ดี
ดีแล้วเนาะ
ปันปันโพส
ส่วนแล้วเนาะเนี่ยดีมีอยู่เพียง
เขาบอกว่าปันปันจะให้ตังค์เท่ากัน
ปันปันโพสว่าอะไร
เออ
FC เลยลุ้นว่าปันปันจะเปลี่ยนรถไหม
โอ้ เปลี่ยนเขาจองแล้ว
เขามองมุมบวก
โอเค ไอ้เขาท่านรู้เรื่องแล้วโอเค
มีข่าวด่วนคือกัน อุ้มยิ้มกระสิออกคือกัน
ข่าวด่วนยัง
ข่าวด่วนน้องเบียร์ลาบอสเนื่องจากว่าติดธุระการเชิง
อีปอบ
เดี๋ยว
ใครว่าคอยซีล่าแล้วแม่
ลาบไปเสิร์ชนี่คือหยัง ไปปั่นมันบอกแข็งเลยปั่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึงแล้วมือหนึงบ่ได้
ปั่นเลยหัวเรารถใหม่ก็พอดี
มันไม่ได้หรอกว่าข่อยจะไปแสงรถมัน ข่อยไม่
โอ้นั่นแหละแหงแล้วเลยตายแอดแลด
ตีเท่ากันแล้ว
โอ้ เอาพระเอกกับนางเอกขากันอีกแล้วพี่กายกับอันตัดรอยซอยเนี่ยปีนี้เลี้ยงหยังเอา
ไปหาเบิ่งรถเปล่าเอก
เอาละค่ะพี่น้อง
นี่นะ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาซ้ำนี้ที่คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ ไปพอกันอยู่สังขบุรีนะคะ
กันตัวเองนาแลหมด
เออ สวัสดีค่ะ